จังหวัดสุพรรณบุรี รู้สึกมีความยินดีและปลาบปลื้มเป็นอย่าง
นะครับที่ได้ให้การสนับสนุนในการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพ
ขอขอบพระคุณท่านวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรี
สุภาพสตรีนะครับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวท่านรองปลัดนะครับพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันวันที่สิบเช้าวันนั้นพอดีเลยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวจะรีบใส่เลนเจ็ดถัดจากรุ่นผมไป ประสบนิกรชาวไทยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประสบ
ขวาของท่านนะคะกล้องอยู่ด้านหน้าตรงกลางนะคะ เชิญค่ะมอบด้านขวาของท่านนะคะบันทึกภาพสักครู่ค่ะ และยิ้มถ่ายภาพร่วมกันสวยๆค่ะ หน้าที่กล้องและยิ้มกว้างๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ รับกล่องจริงด้านขวาของท่านผู้บริหารนะคะรับกล่องและถ่ายภาพร่วมกันค่ะสักครู่นะคะ ครอบครัวจากอำเภอบางปะมาบันทึกภาพด้วยกันสักครู่ค่ะยิ้มสวยๆนะครอบครัวผู้สูงอายุ
อ้าว โชคดีนะครับโชคดีนะ
ได้เลย
อ้าวหนักหน่อยนะจ๊ะ หน่อยโชคดีจ้าโชคดีจ้าโชคดีจ้า อ้าวโอ้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนไปถ่ายรูปสวยๆว่าครับอ้าวหนักนะจ๊ะมีคนช่วยหิ้วไหมเอ่ย มีนะอีกกล่องก็ไหวเนาะโอ้ยอ้าวโชคดีนะครับบ้านอยู่ไหน
ค่ะและขณะนี้สวยงามมากเลยค่ะ
อ้าวดีดีครับดีครับดีครับ ดีจังดีจัง ส่งกำลังใจให้ทหารด้วย ดีมาก ใช่ใช่ แกะเทปกาวก่อน หนึ่งสอง โอเค